ครับ วันนี้มาพบกับแอดมินช่องมารูโกะอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดู TFEX หน่อย เพราะว่าตอนเช้าอ่ะ ได้ลองไปนะ ได้ลองไป ที่270 สัญญานะ ก็คือถือ279 สัญญานะ ก็คือถือ long อยู่พอสมควรเลยเกิน300แล้ว เพราะว่ารวมของเดือน U เดือน H ด้วยนี่ก็น่าจะเกิน300สัญญานะ310สัญญาอะไรเงี้ย ก็ตอนเช้าเครียดมากเลยเพราะว่ามัน long แล้วมันไม่ได้ขึ้นนะ มัน long แล้วมันลงนะ <laughs> มันลงไป847อ่ะ มันลงไป847อ่ะ แล้วตอนบ่ายเนี่ยมันค่อยกลับขึ้นมา แต่ก็ยังไม่เท่ากับที่ long ไปตอนเช้านะ เพราะ long สูงด้วย คือมันไล่กันเร็วอ่ะ เพราะว่าไม่รู้เพราะอะไร วันนี้หุ้นขึ้นเป็น หุ้นขึ้น TFEX ขึ้นอ่ะเป็น10จุดเลย11จุดอ่ะเห็นไหม ขึ้นเยอะนะ ก่อนอันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แต่ ก็ลองไปแล้วต้องมาดูนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย แอดมินขาดทุนมาตลอดเลย เมื่อวานก็ขาดทุนเยอะ ขาดทุนเยอะเพราะว่า ต้อง cut ไปอ่ะ แล้วมาลองกลับมาวันนี้เมื่อวานหายไปหลายแสนเหมือนกันอ่ะ เนี่ยถอนเงินออกมาเตรียมเงินไว้แล้วว่าจะต้องเติม เนี่ยถ้ารอบเนี้ย ตอนแรกนึกว่าตอนเช้านึกว่าต้องเติมแน่นอนแล้วเพราะว่ามันลงไง แต่ตอนบ่ายมันกลับขึ้นมาได้ก็ยังไม่ต้องเติม ยังไม่ต้องเติมเงินเพิ่มนะ เตรียมไว้แล้ว500,000เนี่ย <laughs> ถ้ามันติดลบอ่ะอาจจะต้องเติมแล้ว แต่นี่มันยังโอเคได้อยู่ ถ้าเกิดจากนี้ไปบวกไปอ่ะ บวกไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ต้องเติมนะ เพราะว่า ดูแล้วอ่ะ ในแล้ว TFEX อ่ะมันเหมือนจะไม่ค่อยลงแล้วอ่ะ มันลงตรงนี้แหละ เวลามันลงแบบซึมๆอ่ะ มันรอเตรียมขึ้นมากกว่านะ จากนี้ไปอ่ะ คิดว่านะ แต่ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนไง เพราะว่าบางทีมัน sideway down ไปเรื่อยๆอ่ะ อีก 2-3 เดือนว่าจากนี้ไปก็ขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะขึ้นทันทีรอบนี้เลยก็ได้นะ รอบเนี้ยเราก็เก็งอยู่นะว่ามันจะแค่ขึ้นรอบนี้เลยนะ เพราะอึดอัดมานานแล้วอ่ะ ก็อยากให้มันขึ้นเลยสักที ขอรอบใหญ่ๆรอบจังๆสัก100จุดอะไรเงี้ย รออยู่ ก็มาลุ้นกันนะ เพราะว่า เราลองไปตั้ง300สัญญาเนี่ย นี่ลองเยอะเยอะนะ อันนี้ย่อมาหน่อยหน่อยแล้ว เมื่อกี้849 อันนี้เหลือ 848.7 นะ เนี่ย สำหรับตลาด TFEX ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือแนวโน้มก็ดูแล้ว เหมือนขาลง คือจะเกิดมันไม่เหมือนการลงแบบอื่น แบบเป็นแบบวิกฤตนะ เพราะว่าถ้าวิกฤตมันจะลงเร็วใช่ไหม ลงปุ๊บ แล้วเด้งภายในปีนั้นเลยเนี่ย แต่เนี่ยเหมือนกับว่าที่ผ่านมามันลงก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ ลงเยอะด้วย ลงแบบซึมๆ แล้วก็ขึ้นก็ยังไม่ขึ้น <laughs> ซึมและซึมนานด้วย นานที่สุดแล้ว นานที่สุดแล้วในตั้งแต่ที่เคยเห็น ตั้งแต่ที่เคยดูอยู่ในตลาดหุ้นมานะ รอบเนี่ยซึมนานที่สุดแล้ว นาน มีนานกว่านี้ก็คือช่วงต้มยำกุ้งอ่ะหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วก็ซึมยาวอ่ะอันเนี้ยน่าจะลองมานะ ก็คงจบคลิปเท่านี้แหละก็คือแค่มาบอกให้ฟังว่าเราลองนะสำหรับ TFEX อะถือ long ก็คือต้องเน้นให้ว่ามันขึ้นมาเยอะๆอะไรเงี้ยถึงจะกำไร ขึ้นไปสักจาก 848.9 เนี่ยให้ขึ้นไปสัก 900อ่ะกำลังดีนะ ก็โอเคไม่มีอะไรแล้วตัดคลิปก่อน